เรื่องราวของอิศราวดีนาคนาคี พระราชนัดดาพญาเพชรพัฒนาคราช ร่างพญานาคนั้นสีขาวเงินยวง เกศสีขาวเงิน คีบและพระนาภีเป็นสีทอง ร่างมนุษย์เป็นหญิงสาวร่างสะอดสะองสวมชฎาทรงแหลมปลายแหลม มีผิวกายที่หอม ท่านเป็นพญานาคผู้ดูแลสระดอกบัวแก้วให้แก่พญาเพชรพัฒนาคราชที่ใต้มหาสมุทร โดยจะนำดอกบัวแก้วไปจัดตกแต่งภายในวังของท่านเพชรพัฒนาคราช อิศราวดีนาคนาคี นอกจากจะมีหน้าที่เฝ้าดูแลสระบัวแก้วแล้ว ยังมีนาคบริวารอีกหกพันตนไว้คอยรับใช้ พระนางนั้นมีใจสมัครรักใคร่กับท้าวสุนามน เป็นคหบดีของพญาเพชรพัฒนาคราช ทั้งสองนั้นมีใจสมัครรักใคร่กันมายาวนาน แต่แล้ววันหนึ่งสิ่งที่คาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น ความรักของทั้งสองได้พังทลายลง เมื่อเจ้าย่ามุตตามารดาของท้าวสุนามน ได้มั่นหมายไว้กับอปรานาคี ผู้มีฐานอันดอนอันสูงกว่า และยังได้ดูแลแคว้นต่างเมืองอีกด้วย เมื่อท้าวสุนามนแต่งงานแล้ว ได้ไปดูแลแคว้นร่วมกับอปรานาคี ชายาของท่าน อิศราวดีก็ได้เสียใจอย่างมากจนล้มป่วยลง ท้าวสุนามนทราบข่าวก็ได้รีบไปรับนางมาอยู่ด้วย แน่นอนค่ะว่าการไปอยู่ในแคว้นของอปรานาคีนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องทนทุกข์กับแรงกดดันของเหล่าบริวาร และต้องรับแรงหึงหวงของอปรานาคีเป็นอย่างมาก อิศราวดีได้ตั้งท้องกับท้าวสุนามน แต่อปรานาคีนั้นมิได้ท้อง ด้วยการที่อิศราวดีนั้นไม่ได้แต่งงานเป็นสนมตามประเพณี แต่หากอยู่กินกันแบบไร้สถานะ เมื่อคลอดลูกออกมาจึงต้องถวายให้เป็นบุตรของนางอปรานาคี ท้าวสุนามนก็ดูจะยินดีไม่ได้สนใจความรู้สึกของอิศราวดีเท่าใดนัก และพระชายาอปรานาคีก็เอ็นดูโอรสน้อยเป็นอย่างมาก ด้วยความหึงพระสวามีและหวงในพระโอรส เกรงว่าสักวันหนึ่ง พระโอรสจะรู้ความจริงว่าใครคือแม่แท้ๆ จึงขอให้ท้าวสุนามนเนรเทศนางออกไป ท้าวสุนามนที่ไม่เหมือนคนรักคนเดิมของอิศราวดีอีกต่อไปแล้ว ก็ได้ทำตามที่พระชายาต้องการ แบบชนิดที่ไม่เหลือเยื่อใยเลย อิศราวดีนาคนาคีเจ็บช้ำน้ำใจเป็นอย่างยิ่ง เดินทางล่อนเล่มาถึงปากถ้ำแห่งหนึ่ง ก็ให้อธิษฐานขึ้นมา ขอให้เกิดมาเพื่อสร้างบุญและขอไม่มีคู่อีกต่อไป ก่อนจะขึ้นมาเกิดนั้น ท่านพญาเพชรพัฒน์ทรงทราบด้วยญาณบารมี จึงตั้งจิตแบ่งดวงแก้วใสครอบดวงจิตของนาง เพื่อไว้เป็นบุญเสริมกำลังเมื่ออยู่ในเมืองมนุษย์ โดยท่านรู้ดีว่า อิศราวดีนาคนาคีจะต้องเผชิญกับวิบากกรรมอีกมาก เมื่อชีวิตถึงทางตัน ขอให้นางนึกถึงท่านพญาเพชรพัฒนาคราช ท่านจะคอยช่วยอยู่มิได้ห่าง อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพญานยินดีที่ได้ทำการสื่อให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ หากใครชื่นชอบคลิปของอาจารย์ฝากกดหัวใจ